เอาละกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม FrameKing ตอนนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า ไอศครีมเกย์นะครับ มากด play กันเลยฮะ อันนี้ผมแบบฝึกเล่นเรียบร้อยนะ ฝึกเล่นแล้ว อันนี้ผมจะเล่นให้จบให้ดู จะโชว์เลย speedrun โชว์เลยอะ มีน้องคนนึงขอเอ้ยมีน้องคนนึงขอมาก็จัดให้นะ ไปเรามาดูเหตุการณ์ก่อน โอ้ไฮโซปิง ไฮโซปิงเป็นเด็กน่ารักมาก เรียบร้อยครับ โดนไอศครีมเกย์จับตัวไป เรียบร้อยฮะ ไอเด็กเวมานี่เจ้ามึงไปตุยตูดอ่าเรียบร้อยครับไอเด็กนี่มันโดนตุยตูด ในไอเทมนี้เด็กกระโปงให้ผมมานะ ตอนนั้นผมช่วยมันไปแล้วรอบหนึ่ง แต่นี่มันยังแบบมันยังจะดื้อรั้นมาเอาไอเทมอีกก็ช่วยไม่ได้ มาเราต้องรีบไปช่วยเด็กกระโปรงนั่นต่อ ไม่ใช่นี่ไม่ใช่เด็กกระโปรงเขาเรียกว่าไฮโซปิง ไฮโซปิงฉันไม่ช่วยนายแล้ว โอ้ยมาแล้ววะ ยิงเข้าหน้าเขาให้ฮะอะไรมึง อะไรของคุณครับคุณไอติม ปุ๊บปิดประตูปิดประตู โอ้อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ หยิบไปไม่ได้วะ โอ้ยใส่ดิ ไปคาเฟ่เทเรียก่อน ไปคาเฟ่เทเรีย โอเคอันนี้เป็นร้านอาหารหรือเปล่า ไม่แน่ใจมา เรามาดูกันเลย ไอติมอยู่ไหนวะ พ่อค้าไอติมอยู่ไหนวะ โอ้ข้างนอกผมเห็นผมเห็นมันอยู่ข้างนอก ค้นเลยค้นหาขยะก่อน ค้นหาใบเสร็จ ไม่ใช่ใบเสร็จเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรนะลืมตอนนี้มันอยู่ข้างนอกนะ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยจำไม่ได้แล้ว รหัสใช่ไหมเออรหัสใส่เงินเนี่ย โอ้ยมีแหลกเลยนะโอ้โหเครื่องเนี่ยดูทุกคนดูเครื่องผม ดูเครื่องผมดีๆนะ เครื่องดีเหลือเกิน เฮ้ยไม่ใช่เครื่องแล้วเป็นเป็นตัวเกมละ ผมกลับมาละ เมื่อกี้นี้เครื่องมันค้างนะ เครื่องระเบิด โอ้ยแหลกเหลือเกิน โคตรแหลกอะ มันแหลกเฉพาะตอนที่อัดคลิปนะตอนตอนที่ไม่ได้อัดคลิปเนี่ยคือภาพโคตร smooth บอกเลย โอ้ยหยิบไม่ได้วะ หยิบก่อน แล้วเราก็ต้อง มาดูเสื้อผ้านะ มาดูเสื้อว่าเป็นร้านของใคร เป็นร้านของโดนัลนะ ซึ่งมันมาแล้วเกมมันมาแล้ว ปิดประตู ซึ่งอันนี้เราต้องเอาการ์ดของโดนัลมาดูนะ ตาเซอร์ ต่อไปเราต้องไปเอา oil นะ oil ใช้ในการ อะไรวะลืม เออแล้วออยอยู่ไหนวะ ออยอยู่นี่นะ ว้ายชิบหายแล้วไง มาทุกคน ไปเดินดิวะ อุ้ยรอดได้ไงวะไอ้เหี้ย ไปไป ไปครับทุกคนไปเลย มาไปที่ อ่าเพกาวนะ ไปที่เพกาว แล้วก็เอาน้ำมันเนี่ยไป แล้วไอ้นั่นหายไปไหนวะ เอาน้ำมันไปไว้ตรงนี้นะ เอาน้ำมันไปหยอดตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นที่เติมน้ำมันนะเผื่อเราจะได้ใช้ โอเคโยนทิ้งไปก่อน ตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้มัน เราเรายังจะไม่เข้าเราต้องไปเอา ถังน้ำมันมาก่อน ว่าไอ้ตรงนี้เลยอีส้นตีน ตรงนี้ โอ้ยเหล็กมากเลยว่ะ มาดูสองแม็กสองแม็ก สองแม็ก สองแม็ก สองแม็กได้ไงสองนัดดิเออ งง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  ไม่อะไรวะไม่ออกมาวะ ไปน้องอีกรอบหนึ่งไป น้องอีกรอบหนึ่งมาเหลือหนึ่งนัด หนึ่งนัด หนึ่งนัดเอาไปแดกไป อันนี้ปืนสุดโหดบอกเลย สุดโหด ไม่เป็นไรวะ สุดโหดตายไปซะ ตายแตกแล้วหนึ่ง ทิ้งไว้นี่ก่อน ตายหนึ่งนาทีนะ ดูอันนี้มันชื่อว่าโรดนะโรดโรดหรือโรดวะจำไม่ได้ ไปทางคนอื่นเราไปง้างไอ้นี่ให้มันลงมาทับตรงนี้ก่อนเพื่อที่เราเพื่อที่เราจะได้เข้าไปในนี้ได้ ไป ง้างกันเลยลองกดปุ่มก่อนไม่ได้นะ ต้องแบบสุ่มเอาอะ สุ่มเอา ไม่ได้ ง้างหมดมันก็ได้ แต่ละแต่ละแต่ละรอบมันจะไม่เหมือนกันนะ ไม่ได้วะ เออ เอาเชื่อได้เฉย ต้องสุ่มนะทุกคน เราต้องสุ่ม อุ้ยแหลกว่ะ ปกติมันไม่แหลกขนาดนี้นะ เมื่อไหร่ที่อัดคลิปเนี่ยคือโอ้โหแหลกระเบิดระเบิดทีเดียว เราหาแจ็คเก็ตก่อนแจ็คเก็ตของรปภนะ อุ้ยแหลกมากเลยโคตรแหลกในไงแจ็คเก็ต เออ โอเค office key เราเราไปส่องอันนั้นก่อนมายังวะ ยังไม่น่ามามั้ง เออเราต้องส่องดูให้มันทั่วทั่วนะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ใช่ป่าวะ ตาเข้าไม่ได้ฝาใช่ไหม โอเค โอเคครับทุกคนผมกลับมาแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้เครื่องระเบิดไปหน่อย โอเคเราได้กุญแจมาแล้วนะ แล้วเราก็ต้องไปที่ เอ่อ parking นะ ไปเลยรีบไป เครื่องระเบิดเกิน เกมอื่นไม่เห็นจะเป็นเลย ทำไมต้องมาเป็นยายเกมนี้ด้วยวะเอ้ยทำไมต้องมาเป็นเกมนี้ด้วยวะ อ่าขั้นแรกนะครับเราต้องเปิดนี่ก่อน ไม่จะเอกวนะ เปิดสิ่งนี้ อ๋อฮะ เอ้ยผมผมได้ยินเสียงคนวะ ไปเราไปข้างบนกันดีกว่า มันอยู่ไหนวะ ว้าวกูว่าแล้ว กระจอกจับกูไม่ได้หรอไอ้ขี้กระจอกในมึงอ่ะ ชนชน ชนให้ชนให้แหลก กุญแจ เดี๋ยวลืมดูว่าร้านนั้นเป็นร้านของใครวะลืมดู อันนี้เป็นคลิปใหม่เลยนะคลิปใหม่ชื่อก็จะชื่อก็จะไม่เหมือนเดิม มาไขนี่ก่อน ไม่รู้ผมเดาไปก่อนมันเป็นร้านของโดนัลด์ปะวะ โดนัลด์เนี่ยขึ้นบ่อยเหลือเกิน ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ใช่ปะวะ โอ้ไม่ใช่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 ไปดูไปดูชื่อก่อน อะไรเอมิลี่เหรอเป็นร้านของเอมิลี่นะครับ นี่เป็น รอพอเกหาย เจอล่าสุดที่สนามกีฬา ไม่สนามอ่าอะไรวะเพกาวที่เราแบบเป็นสนามเด็กเล่นอะ เจอล่าสุดที่สนามเด็กเล่นนั่นก็คือเสื้อเรา นั่นก็คือเสื้อรอพอที่เราไปเจอกุญแจเขานั่นแหละเฮ้ยเก เกมาแล้วทุกคนเกมาเกมาปืนมายิงนี่ก่อน ปุ่มโอเคยิงแล้ว ต่อไปเราก็ต้องเอาน้ำมันมาเติมนะซึ่งถังน้ำมันมันอยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้เลย ถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะ โอเคมาเอาถังน้ำมันก่อน ว้าวเกิดมาก็เจอเลยเวนถังน้ำมันมาว้าวกูยิงไม่ได้อ้าวโอ้โน เอาไงกูฮะหืมหืมไอติมไอติม ไอติมมาทำดีๆทำไม่ได้ฮะชอบชอบใช้เนื้อเด็กมาทำอีเวน ทำดีๆทำไม่ได้ไงวะเอ้ย the way the way อ๋อเกิดมาก็เจอเลย อ๋อหลบได้ไงวะ โปฟ้อง จี เอ็ม เนี่ย ไอดีการมา โอ้ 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 เคเด้ากันกลางรถ รีบเปิดเลยเปิดโดยด่วนแล้วรีบลงไป เรามีเวลาเพียงแค่หนึ่งนาที โอเคในเมื่อเราได้นี้แล้วเราก็ต้องเก็บขึ้นมา แล้วก็เปิดประตูแล้วออกไป อย่าเพิ่งฟื้นนะหนู ปิดประตูด้วยปิดโอเค แล้วก็ไปที่ อ่า parking ไปเลยเลยไขแล้วก็เปิดฮะ มันจะมี เขาเรียกว่าอะไรวะ มีไอที่มีที่ตัดลวดอยู่ข้างในอะ แต่เรายังไม่ได้ใช้ เรายังไม่ได้ใช้นะ เราก็ต้องไปที่ไหนต่อวะ ไม่รู้ไปก่อนเลยไม่รู้ที่ไหนไม่รู้อีเพน เดี๋ยวเดี๋ยวมันเจอเรา ช่างไม่เหงอะเราไปตรงไหนต่อวะ อ่า ใช่ ไปที่สนามเด็กเล่น ไปที่สนามเด็กเล่นนะโอเคแล้วเราก็ต้องเอาถังน้ำมันมาเติม ไป ได้เกียร์นั่นอยู่ไหนวะ ไม่ได้เอาปืนมาด้วย ถ้าเป็นในชีวิตจริงเนี่ยผมถือของสองมือนะแบบปืนข้างนึงแล้วก็ถือถังน้ำมันข้างนึงเนี่ยโอ้โห โอเค เพราะผมได้ยินเสียงเกย์วะ ไม่อยู่ใช่ไหมโอเคไม่อยู่ เติม เติมโอเคเรียบร้อยฮะ เราได้ น้ำมันมาแล้ว ไอผีตัวนี้มันมุดท่อนะทุกคนมันมุดท่อได้ไอตีมอะ จะตีตีกูเหรอมึงยะหาวดูหน้ามันทุกคนหน้ามันเต็มไปด้วยสี มา เอาค้างอีกแล้วครับทุกคนขอเวลาสักแป๊บนะครับ มาทุกคนผมกลับมาแล้ว มาเรามาเติมน้ำมันก่อนเลยโอ้เครื่องระเบิดเมื่อกี้นี้ เครื่องระเบิดเลยนะ มาเติมน้ำมันแล้วเราก็ต้องไปเอาน้ำมันก่อน อ่าเอานี้สิ่งนี้มา ใช้ในการตัดนะ อย่าเพิ่งฟื้นมาแล้วกัน ฟื้นมาขับรถชนแม่งเลย มาขับรถกันเลยแหม โอ้โห สภาพหัวมันโคตรดินน้ำมัน วู้ฮู้ I wonder if you know เฮ้ยเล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 ย ชนครับชนครับชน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  ชน เฮ้ยมันตื่นแล้วเหรอวะ ตื่นไวเกินไอเวน ตื่นโคตรไวอ่ะ เปิดดีวะเก็บของเก็บของดิฮะ เก็บดิวะเก็บเก็บ มันอยู่ไหนวะ ตรงนี้ครับผีติมไม่ชอบติดบักนะ โอ้หาย เราไม่ขับรถนะแบบเราว้าว ขึ้นดีปะวะ ผีติมผมขอผมขอสนุกก่อนนะ ผมอยากสนุกโทษทีครับ ชิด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  ชิดกำแพงชิดกำแพง ชิดกำแพงชิดกำแพง อ่าชิดกำแพงโอเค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  ผมขอสนุกสักแป๊บนึงนะ แหมนั่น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  I wonder if you know รู้จักเปล่า ไปชนได้เปล่าวะ ชนได้เปล่าวะ I wonder if you know how do it is Tokyo โคตรเท่ โคตรเท่ผมไม่เคยชนมันเลย วันนี้รู้จักเปล่ารถ รถซื้อแกงอ่ะรถซื้อแกงรถซื้อแกงรู้จักเปล่าฮะรถซื้อแกงฮะ ฮะฮะฮะรถรถซื้อแกงรถซื้อแกง มึงทำร้ายร่างกายเด็กเยอะไปแล้วเออทำร้ายร่างกายเด็กเยอะไปแล้ว ฟื้นขึ้นมาดิฟื้นขึ้นมาฟื้นขึ้นมา ขอสนุกแป๊บนึงนะทุกคนฟื้นขึ้นมาฟื้นขึ้นมา ฮัลโหล แหวนมึงตายนะ แหวนลาก่อนครับทุกคน ว้าวโคตรสนุกเลยเว้ยแหวนแหวน ดูครับเอ่อตัวนี้ครับผมดีครับดีครับแหมนี่ดีฟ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 โชว์ดีฟโชว์ บอกเลยว่าดีฟโชว์ อ่าแล้วก็ไปเนี่ยครับ ตรงกลาง เอ้ยในที่สุด เฮ้ยรถรถกูเฮ้ยทำไมไม่เอารถขึ้นไปวะ โอเคนะทุกคน ไฮสปริงช่วยนายได้แล้ว ออกมาเดี๋ยวนี้ ไฮสปริงสวัสดีจ้า เฮ้ย โอ้โหโดดไปงี้เลย โคตรเท่ เย่เอาเรื่อง แล้วมันก็จะให้ของแล้วทุกคนมันจะให้ ปรบมือปรบมือ เฮ้ย มันคว้ามาจากตูดทุกคน มันเอามาจากตูด อย่ารับด้วยเรียบร้อยครับรับเรียบร้อย เฮ้ยมันยัดไม่ได้ลองตูดมันยัดไม่ได้ตูดมันแล้วมันควักมาให้ผมอะ โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ